ปะลองปะลองปะลองปอง
พอดี ว่าละ อั่น ละถามว่า อั่น ก่อนละมาลาวเนาะ เขาก็ว่า อั่น ผีลาวเจ้าที่ลาวแรงเดะ
อือฮึ
คันละ ละเฮ็ดละสร้างละสร้างบ้านแปลงเรือนหรือละปลูกพะเลอนี่ เจาะบาดาลคือเดียว
อือฮึ
มันต้องบอกเจ้าที่ไหว้เจ้าทางซั้นหั้นซั้นนี้นะ ก็เลยรู้สึกแบบขนลุกย้านผู้เจ้าน่ะแฮ่งไปเฮ็ดอยู่บ้าน อยู่ทางปากเซ เรามีรู้จักว่าที่หม้องนั้นน่ะเป็นเพอมาก่อนซั้นนี้นะ
อืม
เลยอยากถามว่าอ้ายเคยประสบพบเจอด้วยตัวเองอยู่บ่
ข้อยเชื่อเรื่องกฎเกณฑ์ของไอแซค นิวตัน และสมการของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์หลายกว่า
อืม
แต่ว่ามันเป็นความเชื่อนะ เราก็บ่ได้ประมาทดอก แต่โดยส่วนตัวนะ คือข้อยไปอยู่ซิเลอกะ คือข้อยจะไปอยู่บ่อนข้อยจะไปอยู่นะ ดินมีเพื่อกล้าอยู่ เขาว่าเป็นดินเพื่อผี
อืม
เพื่ออยู่แล้วหั้นก็เป็นเจ็บเป็นโซ่จั่งซี้ ความเชื่อเดะเรา มันเป็นสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้เดะ
อืม
อืม
แม่น
คันว่าเป็นผีเป็นโตน่ะ
อืม
ข้อยไม่เคยเห็น อันเป็นเงา อันออกมาแต่เพดาน อันไปอันจกโซงผู้นั้น จ้องแข้งผู้นี้หั้นนะ
อืม
อาจจะเป็นนำเรามีมีแนวคิด มีความคิดเรา ข้อยผัดข้อยใหญ่ แล้วก็ข้อยอยู่กับป่า ไปป่าข้อยไปแนวใดก็ได้ อยู่ซื่อก็ได้ นอนซื่อก็ได้ ข้อยบ่ได้ย้าน ก็เลยมีได้ประสบพบพ้อ
อืม
คือกัน ข้อยป่าสองปี มี มีเคยมี
ไม่มีนะ
เขามาเห็นเงาเห็นนั่นนี่
มันอภินิหาร ข้อย ข้อยว่า
อ่า บ่อนข้อยนอนกับ อ่า บ่อนคนตายก็ใกล้ๆกัน
ป่าช้าบ่
บ่ คนตายแบบ อ่า ตายตึกน้ำเออ
สงครามบ่
แล้วก็ตายแบบ
ตาย
แต่ตกน้ำ
ปืนลั่นใส่กันแบบนี้นะ ก็ฝังใกล้ๆกัน แล้วข้อยก็นอนใกล้ก็บ่มีหยัง
มีได้สัมผัสหรือมีได้เสียงมีได้เผลอเลย
ฮึ บ่ แล้วก็หม้องนั้น อ่า เป็นเขตๆ เขาก็ เขาก็ไปนอนซะ ก็ไปทำกิจกรรมอยู่หั้น กินหาปูหาปลา บ่มีทีมงานแต่ละคนก็ตื่นมาก็สดชื่นแจ่มใส
อืม
บ่มี
แต่เราเป็น
อืม
หั้นนะ
มันเอิ้นก็ข้อยเป็นหมอผี หมอผีคือคนที่มีย้านผี
อืม
คนที่ไม่เคยเห็นผี <laughs>
ข้อยผัดคันมันมีนะ อยู่ไผอยู่มัน
อืม
ข้อยอยู่ส่วนข้อย เจ้าอยู่ส่วนเจ้า คันมันมี ก็คือเราบ่ได้ไปลบหลู่สถานที่นั้นๆนะ เราไปคือไปหาปูหาปลามาให้เรากิน ทีมงานข้อยแต่ละคนก็บ่ได้มีหยัง
เว้ายากก็จับลงหม้อนึ่งหั้น ต้มท่อม
<laughs> เฮ็ดวันนั้นแหละมันมันยังมีหยังไง
เพราะว่าเรามาก็
อืม
เห็นผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยเขาเตือนว่ามีเฮอทักมีเฮออันนั้นเพราะว่าของมันแรงเจ้าที่แรงซะนี้เราก็
เออ อื ม
รู้สึกแบบโว้ยตุ้มๆต่อมๆอยู่เดะ
เออ
ระมัดระวังเนาะมีสติ
แม่น ทางทางแฟนทางเมก็แฮ่งเป็นคนสัมผัสผะเหลือนำหมู่นี้ได้นะ
ย้านเนาะ
ครับแต่ผู้เจ้าก็มีเสือเดะแต่มีเสือก็ยังย้านอยู่นะ
อ่า
เออมันมันสิเจอมัน
ก็ผู้หนึ่งเว้าเด้
อืม
หวั่นไหวเนาะ
แม่น
คันแข็งมันส่องก็ยังว่าเนาะ
เฮ้ยข้อยกับเมียข้อยอั่นไปนอนอยู่โฮไฟนาเตอร์สองคนตอนเอากันใหม่ๆไปก่อกองไฟเอาอูแขวนต้นไม้คนละต้นนอนก็ไปใช้ชีวิตแนวนั้นป่าสงวนบ่บ่อนนั้นเขาย้านน่ะบ่คือบ่อนนั้นเขาเว้าเรื่องดินเขาจะได้นี่เขามีกล้าอยู่เจ้าของเขาเขาปะเขาผี
อืม
แต่ว่าคือมีเฮอค่อยนี้ค่อยเฮอเงิน
อืม
ค่อยซื้อเอาก็ไม่ได้ย้านนะผีนะอยู่นำกันนี่แหละคันมีก็ดีแหละถือกันก็เฮ็ดเฮือนน้อยเฮือนหลังหนึงบ่เลขกันหังแหละผู้อยู่ก็
<laughs>
ผีเป็นตาสะแตก็อย่าเอาไว้ได้อย่าจองจำได้
แต่ว่าคน
เขาอันน่ะไหว้ผีเขาไหว้ผะเหลือบ่สะทางนี้ครับ
ก็ไหว
นับ
<laughs> มีคือกัน
อยู่มี
นับถือผีอยู่
มี
อืมคือกันนั่นแล้ว
แต่ แต่ข้อยกับเธอนี่คล้ายๆกันเรื่องแนวคิดจะมีได้สนเรื่องพวกนี้บ่เลย
แต่เฮาคนรุ่นใหม่
เออหั้นนะ
เขาผู้เฒ่าเขานะพยายาม
ผู้เฒ่าเขานะ อืม
เออเฮามีความเชื่อความเชื่อของเขามันเป็น
อืมความเชื่อของเขา
มันเป็นจิตศาสตร์จิตวิทยาอย่างหนึ่งให้เฮามีความนอบน้อมต่อสิ่งที่เฮายังมีเฮาเจอ
เจ้า แม่น อืม
อย่าไปลบหลู่อย่าไป
อืม
แต่เราก็ไปก็เราก็บ่ได้ลบหลู่แต่ว่าเราก็เฮ็ดในสิ่งที่เราเฮ็ดหั้นหั้นนะ
ก้าวก่าย อืม แต่ว่าเฮาเห็นเป็นโตเป็นตน
อืม
อ่าเห็น
ก็ มีเห็นแต่เกิดมาก็
อืม
คือมาอยู่นี่ก็ข้อยเจาะบาดาลสองบ่อข้อยสิได้ขอเพิ่น
อืมกับ
ดินข้อยเนาะ
ดินหม้อเขา <laughs> ดินหม้อเอง <laughs>
<laughs> นี่นะค่อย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 โดยส่วนตัว
แต่แต่แต่ข้อยน่ะเคยเจอกับผู้เจ้าเนี่ย
อืม
จังๆก็คือเทื่อหนึ่ง
อืม
คือข้อยจบจากโรงเรียนทหารเขาเลยให้ออกไปอยู่เช่าบ่อนอยู่ทางนอกเขามีให้อยู่โรงเรียนแล้วจบแล้วเดะ
อ่า
นี้ข้อยก็เลยไปเช่าบ้านสองชั้นเป็นทาวน์เฮาส์ข้างล่างเป็นปูน
อืม
ชั้นบนเป็นไม้เก่าแล้วล่ะน่าละร้อยปีกว่า
อืม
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 ก็เป็นตะขังแต่เป็นมักเด้
ร้อยปลาย บัดนี้ก็ก็แต่มื้อแรกข้อยก็เข้าไปนำอยู่นำหมู่ข้อยก็เอาหมู่ไปสองคนว่าอั่นเพื่อไปขนของช่วยแหน่ข้อยก็อยู่ผู้เดียวแล้วข้อยก็กะว่าชั้นล่างข้อยล่ะเอาไว้จอดรถชั้นบนข้อยละเฮ็ดห้องอัดกับห้องนอน
อืม
ขนของไปแล้วประมาณสักสี่โมงแลงก็เลยเมื่อยเมื่อยแล้วข้อยก็เลยนอนหมู่ก็มื้อแล้วแล้วว่ามื้ออื่นแล้วไปขนของของหมู่อีกผู้หนึ่งต่อ
อืม
ข้อยก็เลยนอนก็แต่บ่ายสี่โมงฮอดห้าโมง ห้าโมงแลง จักหลับไปฮอดจักทุ่ม มารู้เมื่ออีกเทื่อหนึ่ง
อ๋อ
ได้ยินเสียงขึ้น คนขึ้นบันไดมา เพราะมันเป็นบันไดไม้ ทางเทิงก็เป็นไม้เดะ พื้นแป้นมันน่ะ
อืม
ตัก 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 ย่างขึ้นมา เพ้อวะ เราก็คิดแล้วเดะ ข้อยก็คือล็อกบ้านอยู่ข้างหน้าน่ะ ประตูจักคราวมันเปิดแง้มออกมาคือจั่งได้คน ได้ เออ ได้คนซุบออกมานะ
<chuckles>
แต่ว่ามันมีได้เสียงมีได้เผลอนะ เราก็เพ้อวะ คือมีบอกคือมีฮ้องก่อนน่ะ
อืม
คนละเฮาเงินคนมันต้องฮ้องก่อนบอกก่อนเดะ หรือว่าเจ้าของบ้านว่า
อืม
เราไปจอดรถตันประตูเพิ่นเรามีได้หรือเปล่านะเพราะว่าข้อยก็ว่าละไปเลื่อนรถอยู่
อืม
บัดนี้ข้อยก็เห็นทรงหาทรงย่างเข้ามาก่อน เป็นกางเกงยีนส์สีดำ อ้อ สีกรม ผู้หญิงเสื้อเสื้อสีดำ
อืม
ย่างเข้ามาในห้อง งามงาม
นั่นมันเป็นตาได้บ่อนนั้น
โอ้ อืมอืม
ต่อ
งาม
อืม
ผมยาวตกนี้
อืม
เสื้อเสื้อสีดำได้ข้อปก ผิวขาว ย่างมา ย่างแนมข้อยก่อน แล้วก็ย่างมาเบิ่งข้อย ข้อยปูบ่อนนอนอยู่ซะนี้ละ มันเป็นเสื่อเนาะ
อืม
เออ ข้อยก็ปูนอน หมอก็ย่างมา ข้อยก็นอนอยู่นี่ ย่างมาทางพีก่อน
อืม
ย่างมาเบิ่งหน้าข้อยกอดเอิก แล้วก็เบิ่งหน้าข้อยแบบสงสัยว่า บักอันนี้มันเป็นเพ้อนะ
อืม
อืม
หมอก็เสยผมซะนี้แล้วก็ย่างไปปลายตีนข้อย แล้วก็ย่างมาฝั่งนี้บาดนี้
อืม
ก็มา มาส่อง แต่ว่าอันเทื่อนี้เพิ่นก้มมา ก้มมาเบิ่งว่าจะเบิ่งหน้าคักๆเพ้อวะ
ขนลุก <laughs>
แม่น ข้อยยังติดตาหน้าเลาอยู่เดะ
เออเบิ่งขนลุกกันจนสังเกตเห็นเลย
อืม อ๋อ สังเกตเห็นเลย
เบิ่งก็ค้นหาบ่
<laughs> เออแสดงว่าเจ้าหลอนแห้งขนาดมันยังอยู่ในความทรงจำเลยขนตั้งเลย
คือ คือ แม่น แม่น ข้อยจื่อหน้าตาผู้หญิงผู้นี้ได้ดี หลับตาลงไปก็เห็น
อืม
อ๋อ
บัดนี้ข้อยก็เลยนอนคิด อืม นอนเบิ่งว่าเลาย่างมาเฮ็ดผะเหลอวะ คือ คือข้อยไปเลื่อนรถบ่ คือมีเว้าผะเหลอ
อืม
บัดนี้พอข้อยคิดว่า เออ เลาก็งามนี่หว่า
อืม
อืม
ข้อยก็นอนผู้เดียว
อืม
ข้อยคือมีโซนเลามานอนนำวะ
อา
โอ้ยได้การ
แม่น
ด็อกเตอร์
เลาเลาก็งามเดะ บัดทีนี้เลาก็ค่อยค่อยย่างออกจากห้องนอนไป บัดทีนี้ข้อยก็เลยลุกขึ้นไป
อืม
ว่าแล้วฟ้าวแล่นไปจูงแขนเลาน่ะ
อืม
มานอนนำเดียว
อืม
อืม
เออ ข้อยก็มีแต่ผู้สาวเนาะ
อืม
คนโสดจบใหม่ นักเรียนจบใหม่
ว้าย
อีนางนี้คือย่างเร็วแท้ มันละเป็นบันไดสองพักเนาะอ้าย
นะ
ลงพักนี้
อืม
แล้วก็พักเลี้ยวลงข้างล่าง ข้อยก็เลยส่องเบิ่งข้างหน้า มันเฮามาทางเลยวะ
อืม
ก็เลยเบิ่งไปทางหลัง หลังบ้านก็เป็นกำแพงปิด
อืม
ได้ฮอดกรงเหล็กแก้วพอเหลือมันปีนไม่ได้ดอก
อืม
แล้วประตูมันละเป็นประตูเหล็กนะ คันปิดมันต้องเสียงแก๊ดแล้วก็ตัดนะซะนี่นะ
อืม
อันนี้ไม่ได้เสียงบ่เลย ประตูก็ล็อกมันเฮามาได้แนวเลย หรือว่าเจ้าของบ้านเขาได้กุญแจ
อืม
ข้อยก็เลยเบิ่งเวลาตอนนั้น สี่ทุ่ม
อืม
อ๋อ
สี่ทุ่มกว่า ข้อยก็เลยย่างขึ้นไปถึงเรือนแล้วก็นอนต่อ จนฮอดเช้า ข้อยฮอดก็มี มีย้านตอนนั้นน่ะ
อืม
ตื่นเช้ามามาคิดข้อยย้านบาดนี้
อ้าว
ตอนนั้นคือมีย้านนะ ได้ความคิดอย่างเดียวว่าแค่แบบ เออ เจ้าของบ้านบ่หรือผะเหลอ
อืมงามเนาะ อายุจักปี
งาม ข้อยว่าน่าจะยี่สิบห้า ยี่สิบสอง
โอ๊ยผู้ดีงาม
มีเท่านี้ อืม
โอ้ย อืม เป็นผู้สาว
ผู้สาว แล้วข้อยก็อยู่บ้านหลังนั้นแบบหลอนมาตลอด
อืม
ย้าน
ข้อย
อ๋อ
เลยแต่คานั้นมาแม่นบ่
ข้อยนั่งเฮ็ดงานอยู่ห้องอัดทางเทิงน่ะ ข้อยว่าข้อยไปเฮ็ดบ้านเขาผิดเดะ
อืม
ประตูสามสี่บานต่อกัน ทะลุไปเลยคันเปิดน่ะ
อืม
แต่เก่ามันมิได้ มิได้ห้องอัด มันได้แต่ห้องนอน ข้อยเลยสร้างห้องอัดตรงข้ามห้องนอน ประตูห้องนอนออกมาเปิดเข้าไปเป็นห้องอัด เปิดเข้าไปอีกห้องหนึ่งซื้อเดี๋ยวเป็นห้องร้อง เปิดเข้าไปอันสุดท้ายเป็นห้องตากผ้าในชั้นสอง
อา อืม
คันเปิดปึ๊บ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 นี่ประตูสี่บานต่อเดียวเบิด
อืม
ข้อยก็เลยเอาพระมาไว้ตรงกลางระหว่างห้องอัดกับห้องนอน
อืม
ข้อยนั่งเฮ็ดงานอยู่ในห้องอัดน่ะ ได้ยินเสียงคนขึ้นบันไดคือจากมื้อแรกที่ข้อยมาซุมื้อ
อืม
ข้อยจนฮ้องด่าว่าอย่าย้างเด้อข้อยว่า
อืม
คันละเฮามาก็เฮามา
อืม
ข้อยจนสูนวางคีย์บอร์ดปึ๊บลงไปแล้วข้อยก็ข้อยก็ย่างลงไปเบิ่งบันไดว่า
อืม
มันย่างไปเลยกระดักกระดอนะ
อืม
อยู่ซะหั้นล่ะ
อืม
ก่อนเราออกจากบ้านหลังนั้นข้อยก็เลยเอาพระมาสวด
อืม
เก้าองค์
อืม
แล้วก็เชิญหัวหน้าแผนกมาหัวหน้าทหารข้อยน่ะมา เปิดประตูลงมาแล้วว่าเราได้กลิ่นศพตำดังตึ้งโลด
อืม
ส้ม
กลิ่นคนตาย
อ๋อ
คือกลิ่นแบบว่ากลิ่นศพผสมควันธูปฉีดฟอร์มาลินฉีดผะเหลอมีหื้อมันเหม็น
อืม
เราว่าได้กลิ่นศพตำหูดัง
อืม
อืม
แล้วมื้อนั้นเจ้าก็ออกมาเลย ออกเลย
ก็ <coughs> มื้อนั้นหมู่ข้อยมันก็เลยท้าทาย
อืม
อืม
ว่า เอ่อ น้ำแดงนี่นะอันของพระบ่หรือว่าของเพ้อตัวถวายเพ้อสิ่งนี้นะกันเราเอามื้อกินได้อยู่บ่
อืม
โอ้กันถวายเจ้าที่เอาแม่คัน อ่าโตอย่าเอามือถามเจ้าที่ก่อนว่าตัวเขาเฮอเอามืออยู่บ่
อืม
มันก็เลยว่า คันเฮอเอามือนะตัวรองกระทืบบ้านดูนะ
อืม
เงียบ ฉันกันเอามือเด้อตึ้งตึ้งตึ้งมาจากข้างบนชั้นสอง
อืม
อืม
นี่คือเหตุการณ์สุดท้ายก่อนผมจะตัดสินใจย้ายออกจากบ้านหลังนี้
อ๋อ เสาบ่
แม่นผมเศร้าอยู่
เสาอยู่จักปี
ค้างไหมอะ
ถึงปีอยู่บ่
อ๋อ
ประมาณน่าจะไม่ฮอดปีดอก
อ๋อ
ผมเสียดายแต่เดะข้อยเสียดายเฮ็ดห้องอัดไว้
อืม
เบิดเงินหลายอยู่
อืม
ว่าละเฮออันนักร้องมาอัด
อืม
นักร้องมาข้อยก็เฮอนอนห้องนอนข้อยละหมอลำเปภานุชัยพรสวรรค์
เออ
อาจารย์จิตบ้านเจ้ามีหยังบ่นี่
อืม
ข้อยมานอนซุเทื่อ ข้อยนอนบ่ได้เลยอำข้อยเบิดคืนเลยว่าซั่น
อ๋อ
เป็นผู้หญิงเว้าตรงเดียวเป๊ะ
คือ ความความเชื่อแล้วก็มันอันนี้มันเราอธิบายไม่ได้เด้ตัวนี้ก็
แม่น
เออมันอธิบายไม่ได้แต่เราผู้
มันจับต้องไม่ได้อืม
อืม
มีหวั่นไหวอะนะ
อืมพูดไม่ไหว
แต่ขนาดข้อยเจอขนาดเนี้ย ข้อยยังมีเชื่อเดะ
อืม
แต่ว่าข้อยย้าน
เออ
ข้อยยังมีเชื่อว่ามันได้ผี มันได้สาง ได้ผะเหลอเป็นแบบนี้นะ
มัน มันอธิบายไม่ได้แล้วเราก็
เว้าไม่ได้ อธิบายไม่ได้
คือข้อยก็
อืม
บ่ค่อยเชื่อก็มีเชื่อเราอธิบายก็มีฮู้อธิบายเด้เนาะ
มีจักคำอธิบายข้อยสิ
เออแต่ว่าเฮาเฮาผัดเฮาไม่ได้หวั่นไหวกับ
อืม
สิ่งเหล่านี้มาก่อนบางทีเราเจอคือเราเราเชื่อก็มี
อืม
อ่าอ่ะลองมาจักเคสหนึ่งดูสิเชื่อนำ
นั่นนะ เออหั้นนะ
อืม
นะมันก็พอสิได้เชื่อนำหมู่เนาะสิเป็นเพ้อมาแฮ่ใส่บ้านหนึ่งก็ได้เอา <laughs>
เขา เขาว่า เขาว่ามา เขาเว้าเรื่องมา ข้อยก็มีเชื่อ จนฮอด มาฮอด
อืม
สถานการณ์ที่ข้อยเจอแล้วข้อยต้องมาเว้าสู่หมู่เจ้าฟังซะนี่นะแหม มันเลยเป็นแบบ
อืม
คันว่าเชื่อบ่ ข้อยก็มีเชื่อ ข้อยอาจจะละเมอไป
อืม
เออ นอน
โดยความที่อยู่ผู้เดียวแน่เนาะส
เออ
อืม
สถานที่ก็ว่างเว้งแน่
อืม
พะวงกับรถที่จอดอยู่หน้าบ้านบ่ว่า เราได้เผลอมา
เออ
มาบอกให้ย้ายบ่ มันขวางทางบ่ ซะนี่นั่นน่ะ
อืม
แต่ว่าทุกห้องเลย
อืม
โดยเฉพาะห้องตรงข้ามกันกับข้อยนี่ เขาเอายันต์มาติดไว้อยู่หน้า ประตูหน้าบ้าน
อืม
สีแดง ข้อยก็เลยถามว่าเจ้าติดไว้เพื่อ อ๋อ เรือนข้อยชั้นสองน่ะได้เช่าน้ำมัน
อืม
อ่า เสาตกน้ำมัน
อืม
ว่าได้นางไม้อยู่เผลอ
อื
สักอย่างนี่ล่ะเขาก็มีขึ้นไปจักเทื่อชั้นสองอะ
ม อืม
เช่าบ้านสองชั้นแต่อยู่ได้ชั้นเดียว
อืม
ทางเทิงคือผีอยู่ว่าซั่น
เอ้า
เอ้ยอยู่นำกันเว้ย
อืมอยู่บ้านหลังเดียวกัน
ปะลองปะลองปะลองปอง